เอาเงินมาถวายอาจารย์น็อตด้วยบอกไว้ว่าถ้าถูกเป็นล้านจะเอาเงินมาให้อาจารย์น็อต10,000
เปิดอันเดียวก็ได้
เอาอันเดียวพอแล้ว
โอเค
เศรษฐีจากเมืองนนท์นะคะ ทุกท่าน ถูกนะคะ เกือบล้านนะคะงวด ที่ผ่านมานะคะ
บางบัวทองหมู่บ้านทิพย์สุวรรณ หมู่บ้านนั้นเป็น
81
81
โอ้81
นี่ในกระเป๋ามีเป็นร้อยนี่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
ถูกมา5 งวดแล้ว
ฮะ ถูกมา5 งวดแล้ว
ตั้งแต่ศูนย์หลุดไปใช่ไหมแล้วก็ตั้งแต่ศูนย์ไล่ศูนย์มาเลยแต่ตั้งแต่นั้นมาไม่ถูกตลอด
ถูกตลอดตั้งแต่งวดที่ศูนย์
ซื้อไว้100 กว่าใบแล้ว
100 กว่าใบแล้วงวด97เมื่อกี้ได้เท่าไหร่คะดิ
ร่วมล้าน
รู้เกือบล้าน
โอ้โห แม่ซื้อยังไงให้ได้เป็นล้าน
แม่จะพูดดัง
ยังงวดได้ถูกล้านกว่า
อ๋องวดหน้าจะเอาล้านกว่า
ข้างนอกเลยไปคุยกันข้างนอก
มีผลไม้9 อย่าง แล้วก็มีพวงมาลัย9 ศอก3 พวงแล้วก็ดอกกุหลาบแล้วกุหลาบเราอะไรรวย
อันนี้เปล่าคะ
ค่ะไปหามีกระป๋องไหม
อ๋อเอาทีละอย่าง
เดี๋ยวจัดผลไม้
จัดทีละอย่างก่อนก็ได้ค่ะแม่
ต้องทีละอย่างใส่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
แต่อาจารย์น็อตอย่างเดียว
ไม่มีประโยชน์เลยมายืน
คุณแม่ดูแต่อาจารย์น๊อตตี้อย่างเดียวนะคะ อันนี้ คุณแม่มาจากไหนคะ
จังหวัดนนท์บางบัวทอง
โอ้ แล้วคุณแม่งวด 97 เนี่ยได้กี่บาทคะ
ร่วมล้าน
ร่วมล้าน
งวดนี้คุณแม่ชอบ8ไหนคะ
ก็80
ชอบ80เศรษฐีนนทบุรีเผยเลขเด็ดแล้วค่ะทุกคน
เศรษฐีจากนนทบุรีที่มาด้วยกันมีใครถูกบ้างคะแม่
ถูกทุกคน
ถูกทุกคนโอ้โห
ถูกน้อยถูกมากถูกทุกคน
อ๋อเกือบล้านทุกคนไหมคะนี่
ไม่ถึง
โอ้
ถูกน้อยนี่หมายถึงแสนใช่ไหม
ถูก5 บาทยังมีคน
50 บาท100
โอ้
หนูก็นึกว่าถูกน้อยนี่หมายถึงเงินแสน
แต่ว่าก็ถูกทุกคนเนาะ งวดนี้นะคะน่าจะถูกล้าน
ไม่ทั้งหมดเอาวางข้างบนอย่างเดียว
เป็นพิธี
นี่ค่ะมีมะขามหวานมา
มะขามหวานมาผลไม้9 อย่างพวงมาลัย9 ศอก3 แล้วยังเงินมาถวายอาจารย์น็อตด้วยบอกไว้ว่าถ้าถูกเป็นล้านยังเงินมาให้อาจารย์น็อต10,000
ดอก
เปิดอันเดียวก็ได้
เอาอันเดียวพอแล้ว
โอเค
ไปไว้ บอกเขาปู่ไว้ว่าถ้าเกิดถูกเป็นล้านขึ้นไปจะเอาเงินมาถวายอาจารย์น็อต
10,000ใช่ไหมคะ
สุดยอดเลยค่ะคุณแม่
ลูกเคยเห็นลูกเคยเชื่อเฮ้ยแม่กูจิ้มหวย
หน้าเขาผ่านเขาเปิด
อาจารย์น็อตเหนื่อยมากเลยเนาะ
ป้าแก้วปากทำอะไร
เตรียมมาเลยค่ะเตรียมมาเลยจากบ้านเลยเอารถตู้มา เดี๋ยวเกิดวันนี้กลับไปถูกร้านฝ่ายอย่าเอามา2 คันรถตู้
คุณแม่ทะเบียนรถอะไรคะมี8หรือเปล่า
เรียกอะไรว่าจำไม่ได้นะไม่
82
982
982
982
982
8289
นี่คะ
200อ่ะเพราะว่ากำละ50อ่ะ
ดอกกุหลาบ200 ดอก
200 ดอก
ดอกกุหลาบแม่ซื้อมาจากไหน
ประคองอ่ะ
อ๋อมาจากปาก
โอ้แล้วไม่ซื้อที่นี่ไปซื้อที่ไหนล่ะคะเรามากลางคืนเราซื้อที่นี่หมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ที่บอกไว้ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดถูก ถูกเป็นล้านจะซื้อโลงไปถวายเป็นชื่อพ่อปู่ 9 โลงที่วัดราชประคองธรรมที่เขาศพไร้ญาติอ่ะเขาจะเผาศพไร้ญาติ
อื ม อ๋อค่ะ โอ้ สาธุค่ะคุณแม่
แสดงว่าทำแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
เนี่ยงวดหน้าเนี่ย
อ๋องวดหน้า
งวดหน้าเนาะ ก็ขอให้คุณแม่ถูกอีกนะคะ งวดนี้
ถูกอยู่แล้ว
สาธุ
หลายงวดขนาดนี้แล้วนะคุณแม่นะหมานทั้งปีแหละปีนี้
นี่นะคุณแม่นะคะ จากนนท์นะคะ โอ้นะคะ มีพวงมาลัยยาวมาด้วยนะ9ศอกเนาะ3พวงนะคะ
ใช่
ยาว9ศอก ทั้งหมด3พวง
พวงเดียวมั้ง
โอ้โห พวงเดียวก็ยาวมาก อันนี้นำมาจากนนท์เลยใช่ไหมคะแม่
นี่มาจากซื้อมาจากอันนี้ซื้อมาจากปากคลอง
อ๋อ
เอาเลยด้วยวางลงก็ได้นะมันจะได้สวยได้สูง
บางบัวทอง
เออ นู่นภาพพระปู่เลยไม่ดีอ่ะ
สามพวง
3 พวง
แม่
อ๋อพวงเดียว
แม่
อ๋อ3 พวง
ฮะ
ภาพพระปู่องค์ดำเลยไม่ดี
เอางั้นค่ะอ่ะ
ไอ้
ฮะ
พาดเลยได้หรือว่าต้อง
จัดเป็นวงรวมว่าจัดเป็นวง เอาไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เอาว่าตามนะครับเด้อกายะ
กายะ
เลขที่แล้วก็ขอโชคขอลาภด้วยครับสาธุ
เศรษฐีจากเมืองนนท์นะคะ ทุกท่าน ถูกนะคะ เกือบล้านนะคะ งวด ที่ผ่านมานะคะ งวดนี้นะคะ ก็จะขอหลักล้านอีกนะคะ ทุกท่าน ตั้งใจมาเนาะ ศรัทธาในองค์ปู่นะคะ แล้วก็ติดตามอาจารย์น๊อตตี้มาตั้งแต่งวด0นะคะ ติดตามตั้งแต่นู่นมาก็ได้ทุกงวดนะคะ คุณแม่บอกนะ
ร้านแตกนนทบุรี
งวด1กุมภานะคะ ทุกท่าน1กุมภา67นะคะ คุณแม่บอกว่าชอบ80นะคะ
ตรงนี้
ประมาณที่3 โมง
ก็ได้อยู่นะก็
เพราะว่ากลัวคนเยอะเพราะสายเราเห็นคนมันเยอะมาก
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวที่ใจเย็น
ตอนนี้นะคะคุณพ่อกับคุณแม่ที่มาจากนนทบุรีนะคะ ก็จะนำนะคะ ดอก ดาวเรืองค่ะหรือว่าพวงมาลัยนะยาว9ศอกนะคะ ทุกท่าน
นี่ค่ะคุณพ่อ
บางบัวทองหมู่บ้านทิพย์ตะวัน หมู่บ้านนั้นเป็นของคุณสมานหมดเลยหมู่บ้านนั้นเป็นของ
ยาวมากนะทุกคน ยาว9ศอกนะคะ
ของหมู่บ้าน
แล้วก็พวงใหญ่นะดอกดาวเรืองดอกใหญ่มาก
ทิพย์ตะวัน
ครับครับ
อำเภอบางบัวทอง
ครับครับครับ
ปลูกเยอะอยู่เป็นล้าน
แม่ได้เป็นล้านนะครับงวดไหนคุณแม่
ตั้งแต่
ไปทั้งบุญหลายคน
ศูนย์ตกใช่ไหม
ครับครับ
ตั้งแต่นั้นตั้งแต่ศูนย์มาถูกมาทุกงวด
โอ้ถูกทุกงวดโอ้ครับครับนี่นะครับ คุณแม่ก็บารมีปู่นะครับศรัทธาในปู่นะครับศรัทธาจริงนะครับ ถึงว่างวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์
นี่ความ
ใครว่าเนี่ยไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องมาติดตาม
นู่นบ่
แล้วรวยแม่
มันหลายพวงกันมันสวย
มันจะได้สวยไง
แล้วไอ้นั่นเราอ่ะกุหลาบ
เอาไปทางนั้นดีไหม อันนี้มันย้อน
พ่อกล้องมาถ่ายแบบนี้หน่อย
ไปนะคะ งวดหน้าจะมาอีกนะถ้าได้อีกเนาะ
ไอ้ก็ไม่ยอมเลยนะโอ้โห
ไม่มาไม่ได้
ไม่มาไม่ได้
มาดู
เราบอกไม่ให้มาก็ไม่ยอม
ไม่ยอม เศรษฐีจากเมืองนนท์นะคะทุกท่าน ก็มาขอพรนะคะ บอกกล่าวเนาะข้างๆปู่องค์ดำนะคะ ทุกท่าน ท่านไหนที่มาเนาะก็สามารถมากระซิบขอพรข้างปู่องค์ดำได้นะคะ โอ้คุณพ่อก็จะเอาลอตเตอรี่นะมาขอพรเนาะกับปู่องค์ดำคุณพ่อได้เลขอะไรมาคะน่ะ
ไม่นี่เอา
81
81
โอ้81
นี่ในกระเป๋ามีเป็นร้อยนี่
ในกระเป๋ามีอีกเป็นร้อย ลอตเตอรี่คุณพ่อก็จะเอามาขอพรนะคะ
ก็ชอบเล่นรัฐบาล
โอ้
ช่วยหนู
เป็นร้อยใบ
บางทองถูกวันที่หนึ่งนะ
ขอบางมาทองหน่อยนะปู่
คุณพ่อห่อลอตเตอรี่ใช่ไหมคะน่ะ
ได้ห่อลอตเตอรี่
ห่อลอตเตอรี่
โอ้โห โอ้โหเป็นตึบ
หมดแล้ว
หมด
โอ้เป็นตึบเลยนะคะทุกคน100 กว่าใบไหมคะน่ะ
100 กว่าใบจ้ะ
100 กว่าใบ
ปึก
มีแต่ของพ่อปู่ทั้งนั้น
โอ้ มีแต่เลขของอาจารย์นอตตี้เลยใช่ไหมคะแม่
นั่นตีอย่างนั้น
อืม
เนี่ย
รูดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
แปดทางนั้น
แปดทางนั้น
แปดทางนั้น4 4 8
8 9
8 8 8 9 7 8 8 8 8 0 4 8
โอ้โห
ของพ่อปู่ทั้งนั้น
ค่ะ
เอามา
ขอให้ได้รางวัลใหญ่นะคะคุณแม่
สาธุพ่อปู่จะได้นำคนมานมัสการพ่อปู่จะได้เงินมาถวายอาจารย์น็อตอีก
สาธุค่ะ ก็เศรษฐีเมืองนนท์นะคะ ทุกท่านก็นำของนะคะมาแก้บนนะคะงวดนี้ก็จัดลอตเตอรี่
110
ปึกใหญ่เลยนะคะทุกท่านเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ